ไปซื้อที่ตลาดมันแพง <laughs> เราไปซื้อแบบวันเว้นวันสองสามวันอ๋อมันดูเป็นรายจ่ายอะค่ะเพราะในตลาดมันก็โลเจ็ดสิบ พื้นที่น้อยๆเราก็สามารถปลูกเองได้ตอนแรกๆนี้ไม่ได้เนาะไม่ได้แล้วเพราะผักเรายังไม่โตแล้วเรายังไม่รู้จักวิธีการปลูกแล้วก็ปจท.ก็ได้มาให้ความรู้เราแล้วก็เรียนรู้ไประยะครึ่งปีหลังก็ ปลูกผักได้สวยแล้วแล้วก็ไปขายได้แล้วค่ะเราไปซื้อแบบวันเว้นวันสองสามวันอ๋อมันดูเป็นรายจ่ายอะค่ะเพราะในตลาดมันก็โลเจ็ดสิบถ้าวันไหนเราอยากจะกินเราก็ ตกเบ็ดเองกินแล้วก็ยกยอเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้เริ่มมีรายได้เพราะว่าหวานก็ลงผักสวนครัวไว้อยู่อย่างเช่นมะเขือยาวแล้วก็ผักกาดแล้วก็มีหลายอย่างค่ะแล้วก็มีถั่วฝักยาวอะไรอย่างนี้ค่ะ เราอาหารปลอดภัยจาก สารพิษนะคะแล้วก็ตอนนี้หวานก็ได้ตั้งใจว่าจะทำพื้นที่ตรงแปลงนี้ให้ดีที่สุดเพราะว่าตอนนี้หวานก็เลี้ยงเลี้ยงไก่แล้วก็เลี้ยงปลา เพราะว่า ในตลาดก็ปลาที่เราซื้อกินมันก็ไม่อร่อยนะคะแล้วก็เราเลี้ยงเองเรารู้ว่าเราให้อาหารปลายังไงเพราะว่าให้โดยจากธรรมชาติเป็นแกบลำแล้วก็ผักไม้อะไรอย่างนี้ค่ะจากเมื่อก่อนนะถึงเวลามื้อที่เราต้องการจะกินอาหารอย่างเงี้ยเราไปตลาดร้อยกว่าสองร้อยประมาณร้อยห้าสิบ สองร้อยแล้วก็ซื้อหมดไปเดือนเดือนหนึ่งก็ห้าหกพันขึ้นไปแต่ตอนนี้รู้สึกว่าสองสามวันเราเก็บผักที่ที่สวนแล้วก็ปลาที่บ่อของเราไปกลับไปกินที่บ้านก็ลดได้เดือนหนึ่งก็หลายตังค่ะประมาณ หกพัน ห้าพัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกๆเนาะเราก็ไม่รู้โอ้ไม่เคยมีความรู้เรื่องปุ๋ยเลยอ๋อไปอบรมที่อาจารย์เสถียรและอาจารย์ต่อยเนาะที่ที่ผ่านอ๋อเริ่มรู้แล้วก็สนใจสนใจเข้าสนใจที่เรียนรู้ที่ว่าเราต้องมาปรับใช้กับตัวเองได้จริงแล้วก็ เอ๊ะเราต้องทำยังไงอีกแล้วก็หาในข้อมูลด้วยที่ที่เราเราหาได้ในทางโทรศัพท์หรือว่าทางอบรมหลายๆทางที่เรามาปรับใช้กับตัวเองอยากให้ เพื่อนบ้านหรือว่าสมาชิกที่เขา บางทีพื้นที่น้อยๆเราก็สามารถปลูกเองได้ แล้วก็มันทำให้ร่างกายเราดีเรารู้สึกว่าดีแล้วก็ผักที่เราสามารถที่เราจะนำขายไปด้วยแล้วก็กล้าพูดได้เต็มปากโอ้ของเราเป็นเกษตรอินทรีย์นะเกษตรพอเพียงเราสามารถได้ไปซื้อไม่ต้องไปหาซื้อในตลาดซึ่งว่า มันไม่ปลอดภัย <laughs> สำหรับเรา ก็ยากพอสมควรแต่ก็ <laughs> ทำได้แล้วก็ได้โอกาสดีๆอย่างนี้ค่ะ